สวัสดีครับ ผมหน่อยบ่อนไก่รถมือสองนะครับ มาแล้วกับรถสวยๆมือเดียวป้ายแดงประกันชั้นหนึ่ง หาไม่มีอีกแล้ว ไม่พูดเยอะดีกว่า ไปดูกันเลย มาดูภายนอกกันเลยครับ สีเต็มมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สีเต็มทั้งคันครับผม รถสวยมือเดียวป้ายแดงไฟท้ายสวยๆ บอดี้สวยไม่เคยติดแก๊ส มีประกันภัยชั้นหนึ่งอีกต่างหาก รถมีเสน่ห์มากๆเลยครับผม ผิวพรรณสวย ออกห้างล้านกว่า สวยมากๆครับ ภายในเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะสวย รถสวยจัดประหลัดบอก พวงมาลัยสวยจัด ผ้าหลังคาสวยจัด ไม่มีย่น ไม่มีพองกาวไม่หล่น เบาะหลัง แอร์หลัง สวยจัด รถสวยมากครับ เบาะไฟฟ้าเดินหน้าถอยหลังปรับเอนได้หมดทุกอย่าง ผมเหยียบบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย อือหือ สวยจัด ท้ายหลังสวยๆไม่เคยติดแก๊ส ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือครบๆสวยๆเนียนๆ อือหือ ไร้ที่ติ สตาร์ท ไมล์แสนหกแท้ สวยๆเลยครับผม ห้องเครื่อง สวยๆเนียนๆ จบๆ หล่อๆ บอดี้สวยไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุ ค้ำโช้คหน้าซิ่ง ค้ำโช้คฝากระโปรงโชว่าสวยๆ บอดี้สวย เพจครบ เครื่องนิ่งๆ ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ ไม่มีสั่นไม่มีกระพือความร้อนจบเดินทางใกล้ไกลสบายครับผม สตาร์ทรถ ไฟหน้าจอ ไม่มีอะไรโชว์ สวยๆ จบๆ คอนโซลสวยจัด เปิดแอร์หน่อย จอ แอล อี ดี สวยๆ คมๆ ใช้ได้หมดทุกอย่าง วิทยุ
ขอเพียงเธอยังรอต้องมีสักวัน
สวยจัด
จะพยายาม
กล้องหน้า
แค่เธอยืนอยู่ตรงนั้นแค่ยังรักกัน
ใช้ได้หมด